ค่ะรางวัลถัดไปนะคะ เป็นหม้อปั้นจันค่ะ น้องปั้นจัน ปั้นจันอยู่ไหน
บำบัดทุกข์นะคะ ได้แก่ เด็ก เชิญค่ะได้ของขวัญชิ้นใหญ่นะคะกลับไป
ค่ะ ผู้โชคดีได้ เอาคันไหนดีคะผอ.อ้าวคันสีชมพูนะคะ คันนี้นะคะ สนับสนุนโดยนะคะ คุณบานจะจับได้นะคะ
ผู้โชคดีนะคะ ได้แก่ เด็กหญิง ค่ะรางวัลถัดไปนะคะของ
ค่ะ ทางโรงเรียนวัดทูลสถาบันพระมหากษัตริย์
เด็กชายณเดชน์เจือจันทร์ไหว้ย่อด้วยนะลูก โอเค
ค่ะรางวัลถัดไปเป็นของพี่ๆช้าง
ค่ะและสำหรับนักเรียนผู้โชค รางวัลได้แท็กซี่กลับไปจอดที่บ้านเลยนะคะ รางวัลถัดไปนะคะ
ก็ได้กำหนดให้เป็นวันเด็กแห่งชาตินะคะ เพื่อให้ทุกภาคส่วนได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาเด็กและ 58 คนค่ะ และมีวัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรมครั้งนี้นะคะ ก็คือ 1 นะคะ เพื่อให้นักเรียนมีระเบียบวินัยรู้จัก
ช้างข้ามทุกท่าน ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานวันเด็กแห่งชาติในครั้งนี้ เราทุกคนปัดนี้ค่ะ
ค่ะและสำหรับขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับกิจกรรมวันเด็กแห่งชาตินะคะ ประจำปีการศึกษา 2567 นะคะ ของโรงเรียนวัดช้างข้ามของ ทุกท่านอย่ากระพริบตานะ
ยกเลิกไหมคะ สุขสันต์วันเด็กค่ะขอเสียงปรบมือด้วยปรบมือด้วย ซึ่งนะคะเทศบาลตำบล
นักแสดงของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมีการ
สีแดงถอยไปค่ะ ถอยไปค่ะเหลือ3คนค่ะ นักเรียนมองค่ะ นักกีฬามองไปที่สีฟ้าเห็นไหมคะ เห็นไหม
สีเหลืองนะคะ อย่าลืมสีเหลืองนะคะ
เอาแล้วสีเหลือง ไปพี่ตุ๊กมา
ไม่มันนะไม่มันนะโอ้
ค่ะ สีเขียวนะคะ สีเขียวนะ
มาทีหลังมาก่อนนะคะ สีฟ้านะคะ สีฟ้ากำลังไปอยู่นะคะ
นักกีฬาพร้อมไหมคะซ้อมก่อนไหม เอาดูดูดีค่ะ โอ้โห
ลงไปนอนแล้วนะคะครูไปเป็นพาสาวตลกนะคะตอนนี้ อยู่นะคะ เรียบร้อยนะคะไม่รู้ว่าโตออกมายังไงใส่ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะตอนนี้ ครูออนก็ไม่ธรรมดานะคะ ครูไปสู้เขานะคะครูแอร์อย่ายอม
ถอดแมสถอดแมสถอดแมส
อีไปช้อนไม่ทันใจไงอีไปเอามือจ้วงเลยค่ะ
ไม่เขาบอกใช้ช้อนผิดด้านเนาะ
เออ
แล้ว
เหลืองชมพูเขียวนะคะ ตอนนี้นะคะ มาทีหลังมาก่อนนะคะ สีฟ้านะคะ สีฟ้ากำลังไปอยู่นะคะ